ลับกลับ
ไปสุขุมวิทตีกันสุขุมวิทตีกัน เก็บอาวุธออกจากพื้นที่นะครับ
ครับครับครับ
เก็บอาวุธออกจากพื้นที่นะ มามาสุขุมวิทสุขุมวิทสุขุมวิท
ปล่อยปล่อยปล่อยอุ้มเพื่อนรีบอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปพี่อุ้มเพื่อนไป
ไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยอ่ะ
เมกเด้งเมกเด้ง
เด้งเด้งเด้งศพหน่อย
เด้งเด้งปนับเด้งหน่อย
ไปไปไปอุ้มเพื่อนเราไปพี่อุ้มเพื่อนเราไปปล่อยปล่อย
อุ้มปนับได้ปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ชาวติ้งกันนะเล็ก
รอไม่ไม่เรารอรอขับตามคันใหญ่ดีกว่าคันเล็กปล่อยไป คันใหญ่คนมาเยอะ
เดี๋ยวเขาต้องมาช่วยเพื่อนเขาจะทิ้งเพื่อนเขาเหรอ
ใช่ไงใช่ไงพี่
อีกหนึ่งนาทีนะถ้าเจ็บ
ตามเลยตามเลยอย่าให้หลุดเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเข้าเราก็ดีแล้วเจ๊
ห่างๆพี่
ใจเย็น
นาทีเดียวนาทีเดียว
ศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ด
ดูด้วยพี่ อีกนาทีหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยหลุดอ่ะคำโชว์หลุด
รอรอ
ไม่ได้หลุดครับพี่ผมผมตื่นเต้นเฉยๆครับพี่ผมไม่ได้หลุดครับพี่ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้นครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ผมตื่นเต้นเฉยๆพี่ผมตื่นเต้นเฉย
จอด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 
สุขุมวิทอีกแล้วเหรอ
ครบแล้ว
แล้วนึงจอดก่อนพี่
ยัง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 หงอยู่ยังหงอยู่
เฮ้ยถ้าเขาน้อยจอดแล้ว
รอรอดูดูในเมืองเอาดูเวลาในเมืองเอา
ดูเวลาบนขวานะเมื่อ
ระวังเนินตรงนี้เราอยู่ล่างเนินนะ
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ดแล้วพี่
ไปไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาไปอะเลี้ยวขวาไปอะ
เล่นได้แล้วนะจะเล่นเปล่า
เอาไงอะ
เขาลงแล้วนี่
เขาลงแล้ว
ที่ชุบเยอะนะเปลี่ยนที่ปะ
นี่นี่เราเรามานี่พี่ แค่ไม่ต้องเล่นตามเขาเราไม่ต้องไปหาเขาพี่
อย่าจอดเลี้ยงอย่าจอดเลี้ยง
เป็นก้อนเป็นก้อน
เออ
จอด ลงเลยพี่
ล็อกรถ
ล็อกรถล็อกรถล็อกรถ
เขาเขา เขาจะชุบกำแพงนะ
เราไม่ต้องดันไปพี่เราไม่ต้องดันไปเขาไม่มาเราก็ไม่ไป
เชี่ยช็อตนี้เขาน่าจะได้เปรียบนะเว้ยเขาเขาได้กำแพงอะ
เราเล่นมาซ้อมกัน Infinite เลยให้เขามาหาเราตรงถนนน่ะจับตัวหลุดอะที่เราซ้อมกัน Infinite อะ
เขาจะ
ไม้อย่าลืมนะไม้เดินหน้าไว้นะอย่าตีเดียวกัน
ปล่อย ปล่อยเลยพี่เราเราเรารอที่ถนนเลยไม่ต้องดันไปอะ
จะเอาไปเลย
เขาเขาจะไปชุบที่กำแพง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เราเอาแค่กลางถนนพอเอาแค่กลางถนนพอ
ไปชุบกำแพงเราปล่อยไปเลยนะเราเก็บตัวที่มันยืนอยู่ให้หมดอ่ะ
ปล่อยตัวที่วิ่งมาเอาตัวชุบกลางถนนดีกว่า
ถ้าสมมติพวกถ้าพวกเขาลงเราเราเรายังไม่ต้องปิดไม่ต้องรีบปิดกัน
มาแล้ว
ฟังเรียกดีๆนะอย่าหูดับนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบปิดนะพี่ไม่ต้องรีบปิดนะตัวชุบอะถ้าเกิดเขาชุบเรียงกำแพงอะเอาตัวยืนให้หมดก่อนแล้วค่อยปิดตัวชุบแต่มีดอะบางคนอะขอขอแค่บางคนนะค่อยไปปิดเอาถ้าคิดว่าปิดได้ปิดได้ก็ปิดพี่
ดันไปอย่าให้เขามาบ้านเราได้
แต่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 อย่าลึกไปบ้านเขานะมัน
รอเขาวิ่งมารอตัวแหลมอะ
แล้วมีเมียคมอยู่ไฟเดินเข้าไปหา เดี๋ยวไปรอดกูรอเองกูรอเอง
เฮ้ยถ้าคิดในแง่ดีเด้อ
ตายดูด้วยนะเขาจะอุ้มชุบทันทีนะแทงใครตายดูด้วยนะ
นี่นะพี่กลับมาชุบตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หันหน้าเข้ากำแพงฝั่ง
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งไหนก็ได้พี่
ได้ปะได้นี่
ได้หมดพี่ได้หมดพี่
ได้นะ ได้ได้เดี๋ยวพี่จ้องเบอร์
เราเอากลับมารีฝั่งเราถ้าเกิดเขาตาย ถ้าเขาตายเราก็เอากลับเอาเนี่ยเอามากองไว้พุ่มเนี้ยพุ่มเนี้ยตรงเนี้ย
มีอินฟินิตได้ปะ
ข้างบน เอ ดีเราพอปะเนี่ย เอ ดี อะเกมกับ เอ ดี อะพอปะแต่ละคนอะ
พี่พออยู่พี่พอ
ลองรถไฟนะจริงจริง
ประมาทนะอย่าประมาท
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาพร้อมนะ
หนึ่งสอง
ต่อรับต่อรับเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันรอตัวหลุดรอตัวหลุดไม่ต้องรีบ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 อย่าหลุด
กระจายหน่อยเราอะกระจายหน่อย
กระจายหน่อยกระจายหน่อยไม้อะ ไม้อะ
ใครเอาหลุดได้เอานะ
อยู่แต่ไม่ได้เข้า
ไอ้พูดดิพูดดิหูดับปะวะ
เจ พีเราแล้ว
ไม่ดับ
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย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 ทานที่ข้างหลังอะข้างหลัง
ไม้ขึ้นหน้าหน่อยไม้
ไม้อยู่ไหนอะไม้อยู่ไหน
เยอะจังวะ ไม้อย่าไปกลัวดิ
ไม้เดินหน้าเลยไม่ต้องกลัวตีเขาจับคู่เล่นเลย
อย่าหลุดอย่าหลุดเกินเส้นขาวอย่าหลุดเกินเส้นขาวพี่อย่าหลุดเกินเส้นขาวพี่ เอาเนี่ยเนี่ยนะเอาดิ
เอาเลยตัว
แล้วมา
เอาเลยตัวหลุดเอาดิ อย่าแทงกันดิ
ครบหน่อยครบหน่อย ครบหน่อย
ครบอยู่ครบอยู่
เฮ้ยเขาอุ้มเพื่อนเรา พี่เซนเพื่อนด้วยพี่
โทษโทษ
สวยพี่เอาเอา
เอาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาดิ
เอาเพื่อนกลับไปเอาเพื่อนกลับไปเอาเพื่อนเอาพวกเขากลับไปฝั่งเราด้วยพี่เอาพวกเขากลับไปฝั่งเรา
ติดอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเด้งหน่อย
เดี๋ยวเด้งหน่อย
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อยถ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 อย ปล่อยปล่อยปล่อย
กลับได้กลับได้
กลับกลับกลับ
สุขุมวิทตีกันสุขุมวิทตีกัน เก็บอาวุธออกจากพื้นที่นะครับ
ครับครับครับ
เก็บอาวุธออกจากพื้นที่นะ มามาสุขุมวิทสุขุมวิทสุขุมวิท
ปล่อยปล่อยปล่อยอุ้มเพื่อนรีบอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปพี่อุ้มเพื่อนไป
ไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยอ่ะ
เมกเด้งเมกเด้ง
เด้งเด้งเด้งศพหน่อย
เด้งเด้งมานับเด้งหน่อย
ไปไปไปอุ้มเพื่อนเราไปพี่อุ้มเพื่อนเราไปปล่อยปล่อย
อุ้มมานับได้ปะ
ออกจากพื้นที่นะครับ
ไม่ได้เลยว่ะ
ก็ผมอุ้มไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เค้กบัค
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยงั้นอ่ะ
ไม่ติด
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วไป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 
ปล่อยได้ไหม
วอนพี่วอนพี่วอน
เค้กปล่อยไม่ติดอะเค้กบัค
เจ้าของรถหรือเปล่าเจ้าของรถหรือเปล่าน่ะ
เมฆเจ้าของรถปะ
นับนับเจ้าของรถ
เมฆอยู่นี่เมฆอยู่นี่
เอามามา
อันนี้ไม่นับเหรอ
เค้กเค้กอยู่ที่ใครอ่ะ
ต้องต้องไปชุบแล้วมาเอารถ
เค้กอยู่กับบอลเค้กอยู่กับบอลข้างหลัง
ไปพี่ไป
ไม่ไม่อยู่ข้างหลังอ่ะตรงนั้นอ่ะ เจ้านายเห็นปะอุ้มบอลอยู่
พี่ดักแชทรวมโรงพยาบาล
ไปตำรวจอยู่
โอเค
ไปพี่รีเลยผมเต็มหลอดอยู่เลย
โอเคโอเค
เออตายเฉยหมดแล้ว โอ้ไฟสองแม่งเล่นไฟแป๊บเดียวเอง อะไรวะ อยากได้อีกสักไฟว่ะไม่หนำใจอ่ะชิบลังโอ้ไม่หนำใจอ่ะ ไม่สุดอ่ะไม่สุดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นเนี่ย
อืมอย่าบอกนะสิ่งสุขุมวิทอ่ะ
โอเคไปเอามาใส่บ้างดีไหมเนี่ย
เอามาใส่พี่เอามาใส่
ต้องกลับไปเอาที่ตู้อะ
เดี๋ยวค่อยเอาตอนอันนี้ก็ได้พี่เอาตอนแบบ cooldown cooldown ขึ้นอะไปเอา
ได้
ตึงกว่าครับ อ่า โอ้โห โอเคอาจารย์บีลีฟอาจารย์ <laughs> อาจารย์บีลีฟสอน แม่นไหมเนาะ <laughs> นี่นี่อาจารย์บีลีฟสอนเชิงมาครับบอกไปบอกไปให้ Credit ไปให้ Credit ไป
ฟังฟัง อย่างอื่นพวกแร่เก็บไว้ก่อนนะ แร่พวกแร่อะไรพวกนี้ มีอะไรบ้างอ่ะ เออก็มันมีอะไรบ้างอ่ะ ไม่ใช่ที่เขาเอามาให้อ่ะ ปูน
เลือดเต็มปะ
เต็มพี่เต็มเต็ม
ข้างในมีสี่คน
ถามดิว่าอยู่ไหนกัน
ข้างในมี
ยังไม่ประกาศคูลดาวน์เลย
เต้าหู้เจ้านาย เค้ก
ไม้ลืมหยิบมา
อืม
ไม่มีลืมอ่ะไม่มีลืม
แล้วคนอื่นน่ะ
ไม่ลืมประมาณ
คนอื่นไม่เห็นเลยอ่ะ
เพราะมันยังไม่ประกาศ
ข้างในมีรอด้วย
เขาเขาเขาอยู่ตรงสุขุมวิทกันปะ
เออ
แต่ผมเด้งดักแชทไปสามรอบ
ไปเอ้ยวนวนกลับไปดูไหมวนกลับไปดูไหมวนกลับไปดูก่อนไหมแล้วเราไป บอกจุด
อ่าที่บาร์มียำแหนมขายนะครับ
ซอแล้วนะที่ไหน
ไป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 
พี่กูดาวไม่มีมันไล่ได้นะ
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเดี๋ยวพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปกับไปกับรถคันนึง
เมื่อกี้พี่นับไปส่งไหนอะ
นึกว่าเพื่อนออกไปเมื่อกี้ สุขุมพี่สุขุม
โอเคสุขุมหมด รวมสุขุม โอเค
ร่วมขุมร่วมขุม เฮ้ยศพศพเพื่อนเรา เพื่อนเราขอศพขอด้วยครับ
ปล่อยศพไม่ได้ครับ
มันปล่อยศพไม่ได้ครับสักครู่
ไม่ได้ไปส่งไม่ได้ไปส่งไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งตี
หมอครับ
ตำรวจครับนู่นอุ้มศพครับอุ้มศพอุ้มศพ อ๋อบัก
คือเราเราห้าวจังอ่ะเราจะเอาเลยเหรอ เอ้ยเราห้าวจังอ่ะ
นี่ไงคันนี้ไงปั๊มปั๊มปั๊ม
เราห้าวจังอ่ะ
อ่าพอพอพี่
ได้บัมให้ยับเฮ้ยไม่ห้าวจัด โอ้โห ไปก่อนพี่ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน พี่ดักแชทรวมเพื่อนหน้าสุขุมก็ได้เอ้ยอย่ายังไม่ต้องหน้าสุขุมแป๊บนึงไปแอบซ่อมรถก่อน
เมื่อกี้บอกว่าเขาอยู่ที่เดิม เรา
ตรงเลย
รวมดีน้อง <laughs> เดือดมันเลยอย่าประมาทไม่ฟัง ไม่ได้ประมาท
ทำไมกลุ่มนั้นช้าจังจอดตั้งนานแล้วไม่ออกมาสักที
ครับ
เหมือนมันบั๊กสองคนปะที่เขาเมื่อกี้
ใช่ใช่เขาปล่อยไม่ได้เหมือนจะปล่อยไม่ได้
ที่บักนั่นใครเดวกับใครอะเดวกับพอสปะ
พี่เมฆมั้งพี่
ไม่วอนวอนปะ
พี่วอนกับพี่เมฆ
อ่าตอนตอนนี้เราหายหลายคนนะถ้างั้นอะ
เออ จริง
เรารอรีเพื่อนก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย
อยู่ปะ
อบอุ่นหรือเปล่าศพมันติดมือนะ
ออกก่อนก็ได้ออกก่อน
ว่า
ตำรวจก็ยังอยู่
อืมไปโรงพยาบาลกันพี่ไปโรงพยาบาลกันดีกว่าผมว่า
ไม่ต้องไปแล้วโรงพยาบาลอะ
โรงพยาบาล
เราเราต้องเรียกรวมก่อน
แล้วจะไปไหนอะ
เพื่อเราเพื่อเรา
เราต้องรวมก่อนนะพี่เพื่อนเราหายอ่ะ
ไป เพื่อเราหายนะตอนเนี้ย
ใครหายใครหาย
ไม่รู้อ่ะเราไม่มีแค่เนี้ย
นับเงินเปียกก้อนเมฆอยู่ไหนอะ
พี่ก้อนเมฆกับ
เนี่ยฮาร์เปอร์ถามว่ารวมไหน เราจะรวมไหนฮาร์เปอร์ถาม
รวมรวมรวมในตึกแดง
เรา
รวมในตึกแดงพี่รวมในตึกแดง รวมในตึกแดงดีกว่า
ทำไมเหลือแค่เนี้ย
เออ
มีหลุดไหมมีหลุดไหม
มีคนที่ตุยสองคนไม่แน่ใจใครอ่ะ
อ่าตอนนี้ที่หายที่เห็นก็คือก้อนเมฆน้ำเงินแล้วก็ใครนะ
วอน
วอน
วอนติดมือ
พี่วอนกับพี่ก้อนเมฆเหมือนจะติดมือเห็นสองคนพี่
แล้วแล้วน้ำเงินหายไปไหนอะ
เออแต่น้ำเงินอะ
ตอนแรก ตอนแรกซออุ้มอะแล้วก็เหมือนจะเอาไปชุบแล้วไปไหนแล้ว
แล้วพี่เอาไปไหนแล้ว
เอาไปส่งที่รถแล้วเอาไปส่งที่รถแล้ว
อ้าวแต่แต่รถยังจอดอยู่แสดงว่าไม่อยู่
แคสหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ฮะ
เค้กมายัง แล้วเดียวกับยัง
เค้กโทรหาป้านับเอง
เดียวกับพอสอยู่ไหน เดียวกับพอส
เออ เดี๋ยวกับพอส
เดี๋ยวกับพอสเหมือนติด
ไม่ใช่
พี่แล้วคนเราหายไปไหนหมดอะ
จริง แปลกๆรวมเพื่อนก่อนรวมเพื่อน มีเพื่อนอยู่
แม่คันนิ้งกุ๊กกุ๊กกันหน่อยนะครับ
มาข้างนอกมาข้างนอกหน่อย
โอเมดเราโดนนะ
แม่คันนี้เรียกสักคัน
เราเราเรียกเพื่อนอยู่เราเรียกเพื่อน
เอมารัสจะดับแล้วเนี่ยเอมารัสเนี่ยคันเนี้ยน่ะ
เอาเอเมรัสคันนี้พี่เอาเอาเอเมรัสคันเมื่อกี้
จะดับแล้วนะ เอมารัสเอมารัสจะดับแล้วนะ
เอมารัสจะดับแล้ว คันนี้คันนี้คันเต้าหู้นี่เร็ว ดับปะ
ดับหนึ่งพี่ดับหนึ่ง
เฮ้ยรวมเอมูลัสหน่อยเร็ว
นี่มานี่แม่คันนี้กลุ่มนี่เร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
รถดับแล้ว
ลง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 เลยลงเลย
อย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลงตามมานี่ตามมานี่
ลงแล้วมันดิ
เฮ้ยพี่ลงเลยเหรอ ไป
ลงสิครับ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ไม่ได้แล้วเขารีบขึ้น
พี่บอกบอกเพื่อนมารวมนี่ดิ พี่บอกเพื่อนมารวมฝั่งเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไปรวมกลางเขาอ่ะ
เล็กเพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนอยู่ข้างในนั้นหมดเลย บอกบอกเพื่อนออกมารวมฝั่งนี้ดิพี่
รวมรวมใครบอกรวม
เขาจะซ่อมรถแน่เขาจะซ่อมรถแน่
บอกเพื่อนรวมกันก่อน
บอกแล้วบอกแล้วพี่บอกแล้วออกมารวม
พูดเราจะหลุด
เดียวพี่อ่านไม่ได้
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเรามารวมกันก่อน สร้างดิ โอ้ยไม่สื่อสารอะไรอ่ะ เออเคยกล้าสั่งเนาะ
หายไปไหนกันอีกอะ
บอกเพื่อนมารวมกันก่อนพี่เมื่อกี้ไม่ควรลงหรอก อยู่กลางเขาเลยอะเขามาล้อมเราเลยอ่ะ
กันสี่คนน่ะ
ส่งจีให้นรสิงห์นะนรสิงห์
เรียบร้อย
โอเคโอเคไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนสนอไปรับเพื่อนสนอไป